อุ้ยทำไมใบนี้มัน
อ้าว
มันฟลิปทั้งโซนเลยเอาการ์ดล็อกนะ
น่าใช่
อุ้ยนี่ไงการ์ดล็อก ไม่ไม่มีไงนะอ่ะ ตัดยัง
ตัดแล้ว
จั่วเลยมั้ย โอ้โห พี่ว่าพี่ว่าฐานสองมันมีปัญหาชีวิตพี่อะจริงๆตอนเนี้ยจริงๆนะ
เปลี่ยน เป็นสี่
ลิงอีกแล้ว
ห้าใบ
สองใบโอ้โหพี่เปลี่ยน normal เป็นทิกอีกแล้วเหมือนตาตะกี้เลย
อืมสวยงาม
ทำไมพี่เล่นโนว่าพี่ต้องมีอะไรมาขัดแข้งขัดขาขัดตีนตัวเองวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเริ่มก่อนเอาเลย
จั่ว
ยังมียังมีการ์ดที่ใช้ได้อยู่ นี่ไง
แอ อ๋อ
พี่อยากเห็นนะแบบ พี่พี่รับไม่ได้กับฐานนี้จริงวะไอ้เชี่ยดูแม่งติดดิ
สวยงาม
ไปอยู่ไกลๆไปอยู่ไกลๆกันเลยเนอะ กีดกันความรัก ทิ้งเลย เจ็ด สิบสี่ไปเลย
ที่
เฮ้ยจะวัดมือเราจริงดิ
แหวน
มาเลย อุ้ย ตีเดียวก็สองแดมเท่ากันไง อ้าย
ชาร์จสองเกียร์เพิ่มสองเดือน
เฮ้ยยะ อืม ขี้แวนเอาข้าง
เอ๊
อ้าวไม่หยุด
จริงดินะ
ไม่ว่าเด็กจะมีต้าแค่ไหนนะ แต่ถ้าแต่ถ้าได้โม้อะ
แหวน
มาดิ
สามหนึ่ง
เพราะยังไงซ้ำ
สี่หนึ่งได้เล่นอยู่ครั้งวะ
พี่ว่าลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไรไปหรือเปล่า
มีด้วยเหรอ
ก็รอบตะกี้เล่นเอาหงายอยู่ เทคฐานบาสจัว คอหนึ่งท่าน
ไม่กัน ก็พอเนี่ย
ตีจับลบ
เออแต่ไม่แบบไม่ปล่อยแรกครั้งที่สอง
ถ้าแวนตีอ่ะจับลบหนึ่งตัว ไหนไอ้เชี่ยเดี๋ยว ไหนไม่ได้มันต้องบาสหนึ่ง เชี่ย
เป็นหนึ่งสี่ศูนย์
คิดแป๊บนะ ไม่ได้ อุ้ยเชี่ยเล่นไงเนี่ยนี้เชี่ยโดนล็อกยับเลย คิดกันนะ ไอ้เชี่ยเทคฐานแม่งก็กดไปละโอ้ชิบหายละ เออ โดนล็อกยับแน่ ลาก่อนเลนเลนสุดที่รัก
อยากเล่นอะไรกัน
คิดแป๊บ ของนี้ถ้าถ้าบานไม่พอ
เขา
ไม่เงย
หนึ่งสองสาม
สี่ สี่ใบ
เด็กนี้ก็โม่เหมือนกันแหละแต่โม่ในการจั่ว
อื
โม่ในการเสริมคอมโบบางอย่าง
ม
ไม่ได้โม่ในการเสริม มันดีตรงที่แบบเอาเกรดสามมากันได้ เฮ้ย เก่าจริงดิ
ตอนแรก
โอ้ย แย่ง
ทำไมพี่ทำไม
โซกูก็เหลืออีก
นี่แหละ
ก็ได้แชมป์แล้ว
สิบเอ็ด
อ๋อ ยินดียินดี
ขายได้เท่าไหร่ นะยังไม่ขายยังไม่ขาย
อ๋อขายนี่ผมแนะนำราคาพี่
อืมกูไป
ก็รีมาร์ รีมาร์
เท่านั้น
อืม
ยิ้วได้ก็แย่แล้ว
ไม่ได้
ไงเดม
สลิปกาฟ้า
จั่ว
เฮ้ย
ไลท์
สลิปกาฟ้า
ไลท์
การ์ดเอไม่เก่งนะ
ไม่ใช่
พอครับ
โอ้โห
กาฟ้าไม่เอาอะไรนะดาร์กจากดอกไอ้จากบาท
อืม บายบายนะเดี๋ยวจะตัวเริ่มแต่ก็โดนล็อกหมดอยู่ดีอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็โดนหมดอยู่ดี อ่าอ่าไปให้เป็น step อ่ะล็อกนี่ล็อกนี่
รับไหม
ได้การ
ให้มันเป็น step ไป
มันมีอ่ะเพราะส่วนใหญ่การ์ด
ข้อ ไร
โอกาสจะโดนสองอัน
ดีแวน
ข้อ
สิบแปดเนาะ
แปด
เอางี้เลย
จีกัด เอ่อเทคโซบัส ไงเดมไม่ฮิตไงเดม แค่นั้นแหละ ก็แค่ไงเดมหมดเอง
โซบาร์เปิดสาม
อะไร
ไลลิงหนึ่ง เดี๋ยวได้ไป
อือฮึ
มีเรียนด้วยนะเอาเลย
โอ้ได้กาไวว่ะ
จัว
พี่
อืม
ไม่มีเทเลเทค
โอ้โห
ล็อกล็อกสามสามพัน
เบียร์เรา ดูเวลาดิ
double double ล็อก ล็อกบนล็อกล่าง
ตีแวน
เออ
เขา ล็อกอันล็อก
อีกที
ไม่ต้องห่วงไปทั้งคู่ ล็อกหลัง ไปทั้งคู่
กาดไว้ก่อน ก่อนที่จะ
อ๋อแล้วก็จัวหนึ่ง
มาจั่วเรามาจั่วกันเถอะ
ดอกหลังห้า
ไม่ฮิตไงเดี๋ยวเทคมันโยนจนจบเทิร์นเนาะ
ได้เก่ง
สิบหก
เช็ค
ไม่มีคิดใช่ไหม
ไม่มี
จัดไปดี
ไร
โอเค เป็นจั่วยังไงก็ปลดล็อกอยู่แล้ว
อืม
สั่ง โอ้ ตึ้งนะ
ปลดล็อก
ได้ดาวไปก่อน
ช่วย ให้ปลด
ไม่ได้เก่งเลย
ล็อกล็อกแนว
จู
ไม่กลัวกลัวดาร์กดีไว้เหรอฮะ โซบัสเทคจิเบตไหม
แสดงว่าในมันต้องมี
ไอ้เย็นฟาว
เอ้ย
อื
จบปะ
ม
จบปะ
จบ
สกิลฐานนะ
จั่วมาต้องแบบว่าถ้าไดก็แตกไปแล้วไงแน่ๆเลยต้องมันต้องเป็นอาการคนแบบไดได
แสดงว่า พอมานี่ ประคู่อะไร
ไดก็น่าไปแล้วไง ต้องเป็นอาการคนอย่างนั้นแน่ๆติดฐานไป
อืมชนะ เขาจะชาร์จ
จั่วหนึ่งไป
เพิ่มหนึ่งที่ตามโต ทิ้งการ์ดลง
ไม่นะนะชื่อเด็กเวน
และเวิร์ด ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ
คาร์ดบาร์หนึ่ง
เปิดห้า
เปิดร็อกสองใบ
เรียกการไม่ถึงหมด
อืม
โอ้
เขาไม่รู้เขาหมดหมดแล้ว
กี่ขี้วะเนี่ย
ดี
เทค
เช็คคีย์เข้าคีย์
คว่ำไปโซ
ไม่
หนึ่ง
บาร์
ต้องตามว่ะ
เช็คดอทิกเกอร์จั่ว
ขอหงายสักแดมหน่อย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สี่ เยก็มีหกคี
สาม
เยก็มีหกคี ลงตอนนั้นลงลงตอนนั้นเสริมก็ได้
คิดดูครับคิดดูอะไรเนี่ยขี้รัวจังเลย
ไคโด ตายลงสาม ในเกม
รีสิตเอาบอร์ด
ไม่ต้องเอามอนก็ได้สกิลไคโดไหมจะขุดไอ้นี่ขึ้น
เช็คให้แวนแล้วเนาะอื
แต่เตรียมไม่ได้เลย
ใช่ของใครก็ได้ของมึงก็ได้
ม
ของมึงก็ได้
เ
เอาไอ้นี่ขึ้นมือ ไม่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 เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไม
เครียด
เดี๋ยวก็รู้
สิบเอ็ดแวน
แล้วก็ใช้ใช้สอง
เดียว
ได้สองเกตสองเลือด
เออมันเฟี้ยวเฟี้ยว
ตีเลย
เก้าแวน
ไม่เข้า
อ่ะซัดจังเดี๋ยวก่อน
เมื่อมันลุกลัชชุธนาบวกสองสิบเอ็ด
เอ
เทค
โอเค
หงาย
ห้าพันเอ้ยโอ้ย
ตีเลย ไม่ตีกลางก็ได้ ตีใส่ไฟเตอร์ก็ได้
ลงตัวมาก
เดี๋ยวมันห้าพัน
บวกห้า
ตีเข้าไปแล้ว
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
หกคี
สิบเอ็ดพอห้าพัน
อืมน่ารู้ดี
จริงไม่ไม่น่าความไปเลยแต่ว่าไม่ไม่มีผล สิบแปดแวน
แล้วจ่ายสามเกต
แวนฮวดเลยสกิลจับ
ตีสอง
ลุก
แถวหน้าเป็นสอง
ที
สองหนึ่ง
ดับเบิล ไฟต้องเฟส
จัว บวกสองไอ้นี่บวกสองตัวเองปล่อยเหรอ
เอาหนึ่งใบ จ่ายเลย หนึ่งใบจากดรอปแล้วใบนั้นเอาใบเนี้ย
สแตนสแตนสแตนพลัง
สวย อ้าว
ว่า
โซบาส
ไอเอฟเค
ไปยับยับไปยับยับ
ไม่ ไม่ร่างนี้ดับ
บวกห้า
อ้อฟาสเออตีไปก่อน
แล้วก็
อ่ะอีกสอง
จัวหนึ่ง
อ่ะฟาส
เลือกรีไทเลกาดใบนี้ไป
ฟาสอีก อ่ะโอเค
เจ้าตัวปัญหาเจ้าตัวปัญหา
เอา
เอ่อสองหนึ่งสองห้าแวน
ลุกป่ะ
ไม่ลุกหมดละ
ได้
หมดละ
สองหนึ่ง
สองห้า
สองห้าอันเนี้ย
แล้วก็เอาไปไหน
สิ่งนี้เบสสองหนึ่งสองเจ็ด
จบเทิร์นเลย
ขอข้างละอันนี้
หมื่นห้าสองหมื่น
ตอนนี้เยเกอร์มีโซกี่ใบเนี่ย
โอ้ไม่พอโอ
มีซันบีโลโล้นั่น
ขอกาตรงนี้ก่อน
ชิ
สองหมื่นไม่พอ
อ้าวคนอยู่ในเด็ก ติดมา
เอ้ย
เนี่ย
หนึ่งต่อสาม
พอที่ไหนอะขาดอีกห้าพัน
<laughs> อืมไม่น่าเลย
เรียบร้อย
มือแบบว่า มือไม่มีทิกอะแบบจัวมาแบบก็มีแต่ทิกอะแบบ
ไม่มีฮิวให้ป่า
จริงเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะ
พี่ก็พี่ก็รอแบบปลาเลสแบบกลัวกลัวโดนจีกาชิบหายเลยก็เลยแบบ กลัวสุดละ
ไม่มีไง
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยไง
ก็คือเทคเจนเบรกจัวมาคือแม่งเกรดสามสองใบ
ใช่
โอเค
โอ้โหติดกันอย่างนี้